เขาบอกเขาบอกว่าหลักการกินลูกตะขบนะคะ ก็คือต้องคลิงให้มันมีความนวลๆก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กินอันนี้สดๆเลย อ่า คลิงแบบนี้ให้ทุกลูกนะคะ เขาก็จะนวลนะคะ ลูกที่แข็งๆ บางลูกก็อันนี้ก็ยังอยู่ในภาวะแก่ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะ รสชาติมันก็จะออกฝาดฝาด เปรี้ยวๆนะ อ่า เดี๋ยวมาชิมกัน นี่นวลแล้วนะ อืม นี่ อืม อืม ฟินมาก เปรี้ยวๆ ชอบกินผลไม้แบบบ้านๆแบบนี้มาก อืม ขออภัย อืม ยวบๆเลยจ้า กินผลไม้เก่งมาก มีผลไม้ ก็จะกินทุกวัน อืม ลูกนี้ออกขวาดขวาด แต่มีความรู้สึกว่า เราได้กิน ผลไม้ที่มี อืม หลายรสชาติ ขวาดขม เปรี้ยวหวาน แต่ส่วนใหญ่ชอบผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เนี่ย คริง อืม อือหือ อืม ข้างในเขาก็จะมีเมล็ด เยอะมาก เมล็ดก็สามารถกินได้นะคะ ถ้าลูกไหนเปรี้ยวแล้วก็บีบเมล็ดข้างในแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องกินเปลือก แต่ถามว่ากินเปลือกอร่อยไหมก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะ อืม ดูลูกนี้กัน ลูกไหนดี <laughs> มีแต่ลูกเขียวๆแล้ว อืม คายตัวเข้าไป อืม พามา กินยามเย็นกัน อืม ฟินสุดๆ โอ้ เหลือแค่นี้ บ่มไว้กินพรุ่งนี้อีก บ๊ายบาย